ข้อนี้เป็นเรื่องของอ่ะ easy easier more easy easier นะครับถ้าเจอแบบนี้ปั๊บรู้เลยว่าเนี่ย English is จุ z e a w นะครับเอออันนี้เป็นข้อสอบจริงนะครับ Dan Dan คือการเปรียบเทียบขัข้นกว่านะครับขั้นกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างของ Dan ข้างหน้ามันจะเป็นอ r หรือไม่ก็ more นะครับหรือไม่ก็มเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัดรูป e.c. a s ทิ้งนะครับเราตัดรูป s.s. ทิ้งนะครับมีอยู่2ข้อ easier หรือ m. e a s y e นะครับเราจะตอบอะไรอ่ะเราดูเราดู post it สรุปวิธีคิดก่อนขั้นแรกนะครับขั้นแรกคือนะภาษาอังกฤษเราจะมีขั้นเท่าขั้นกว่าแล้วก็ขั้นสุดนะ y r u r g r u runs เอ๊ะทำไมทำไมรันถึงต้องเติมเอสอ่ะก็หมามันมีหนึ่งเดียวไงหมามันตัวเดียวไงหมาของคุณหมาของมึงอะ่ะนะครับ thom's dog นะอันนี้ thom's dog เนี่ยอันนี้ apostrophe s แปลว่าของหมาของทอมนะครับผมเคยไปบรรยายที่หนึ่งนะครับผมถามว่า p dog แปลว่าอะไรนะครับไอคนบรรยายไอคนฟังบรรยายนักศึกษาอ๋อไอตัวนี้ย่อจากคำว่า e a แปลว่าเป็น ปอเป็นหมาไม่ใช่มันแปลอย่างนี้มันแปลว่าของหมาของปอนะครับแปลอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่านะฟาสนะครับดูตรงนี้นะ y r u r g r u r u n s a ส fast as t s m s g o g กนะก็แปลว่าอะไรหมาของมึงนะครับแอเนี่ยมันคือขั้นเท่านะครับข้างในที่ใส่เข้าไป Ver รเออไม่ใช่เวิร์อ่าทีฟที่บอก Adverb ที่บอกความเร็วเนี่ย นี่เป็น a d v e r ิวิ่งเร็วไงวิ่งเร็วทำไมไม่ลี่ล่ะรูปแบบสับบางอย่างอย่างที่บอกมันไม่ใช่ว่าประมาณ90%เนี่ยแอดเว b จะเติมรี่แต่อีก10%มันไม่ต้องเติมรี่ก็ได้อย่างเช่น Fast อย่างเงี้ยวิ่งเร็วอ่ะมันไม่ต้องไปเติมเป็น Fast ลี่นะครับเป็น Fast เฉยๆก็ก็เป็น Adverb แล้วนะครับหมาของคุณเนี่ยวิ่งเร็วเท่าเท่ากันกับหมาของทอม อ่าอันนี้คือขั้นเท่ากันนะคือวิ่งเร็วเท่ากันไม่มีตัวไหนแซงตัวไหนเลยอะ่ะแต่ถ้าจะบอกว่าวิ่งเร็วหมาคุณวิ่งเร็วกว่าหมาทอมนะครับมันจะต้องเป็นเออร์แดนมันจะต้องเป็นเออร์แดน faster แดนหมาคุณวิ่งเร็วกว่าหมาทอมนะแต่ถ้าอีกรูปหนึ่งนะครับประโยครูปบนเนี่ยได้แค่ขั้นเท่ากันกับขั้นกว่าถ้าจะบอกว่าหมาคุณวิ่งเร็วที่สุดนะครับสมมติหมาคุณเป็นพันเกรฮาวแล้วกันเกรฮาวอีสนะ the most เนี่ย เออไม่ใช่ the most the fastest the e s the fastest dog นะ in the เ o r l d นะเป็นหมาที่แบบเร็วที่สุดนะครับนะแบบนี้โครงสร้างมันจะเป็น the f แล้วก็ต้องมี in อ่าอันนี้คือที่สุดนะครับถ้าประโยคนี้ Greyhound is the fastest dog in the world ก็แปลว่าเป็นเป็นหมาที่แบบเร็วที่สุดนะเป็นหมาที่เร็วที่สุด นะครับเป็นหมาที่เร็วที่สุดในในโลกนะครับอันนี้ถ้าใช้ให้ถูกไวยากรจริงจริงเกรหามันควรจะเติม S นะนะครับแล้วตรงนี้ก็ต้องเป็น R นะครับเนี่ยเออถ้าใช้ถูกไวยากรณ์เพราะว่าพันพันของหมาเกรหามันมีหลายตัวไงนะครับแต่อันนี้โครงสร้างอยากให้ดูเฉยๆว่าถ้าเป็นขั้นสุดมันจะเป็น The ะแล้วก็ In นะครับเดี๋ยวไอตัวขั้นสุดเนี่ย นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเจออีกข้อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นข้อสอบกพอพเหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับแต่ว่าเรามาดูตัวขั้นกว่าที่มันเป็นข้อสอบอันนี้นะครับต่อมาสเต็ปที่2เนี่ยที่น่าน่าสนใจนะครับคือตัวนี้ฮะระวังให้ดีนะครับถ้าอย่าง Fast อย่างเงี้ยมันเป็นคำที่มีหนึ่งพยางไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ Faster f a s t e r than นะครับหรือว่า The f a s t e s t อินจุดๆก็ว่าไปแต่ถ้ามันมีคําที่มันมากกว่าหรือเท่ากับ3พยางค์คือก็คือ,คอตั้งตั้งแต่3พยางขึ้นไปอะ่ะ important important นะครับเนี่ยสามพยางนะเราจะไม่ใช้ i m p o r t a n t e er, เนะครับเราจะใช้ more important นะ expensive เนี่ย expensive เนี่ยสามพยางนะครับเราก็จะไม่ใช้คำว่า more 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 expensive หรือ,เ,อเราจะไม่ใช้คำว่า Exp e n s i v e ฟเออนะครับเราก็จะใช้คำว่า more more expensive หรือ most expensive นะครับพูด,ดง่ายๆก็คือขั้นกว่ากับขั้นสุดที่จะต้องเป็นมอกับ most ให้ดูว่ามันมีกี่พยางนั่นเองนะครับถ้ามันมีตั้งแต่3ามพยางขึ้นไปขั้นกว่าก็จะเป็นมอนะครับถ้าขั้นสุดก็จะเป็น most นะฮะส่วนของขั้นสุดเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับเดี๋ยวมันจะมีบางข้อที่ถามขั้นสุด นะทีนี้ให้ระวังบางคําบางคาเนี่ยมันไม่ได้ใช้หลักเรื่องของการเติมเออหรือมอไม่ได้ใช้หลักเรื่องของการเติมเหรือเดอะมอสนะครับไม่ไม่ใช้หลักของการเติมเดอะเอสหรือมอสนะแต่มันใช้หลักของการเปลี่ยนแปลงคําไปเลยซึ่งมันมีเยอะมากครับภาษาอังกฤษเนี่ยมีเยอะแต่ว่าคําที่นิยมออกข้อสอบและกันมันก็จะมีประมาณนี้นะครับอย่างเช่น Good เนี่ย b e t t e r best นะครับแบ was วอสนะฮนะไอนน้ถ้าออกเสียงก็คือ was ไอเน,นี่ย was was อันนี้ was สืในฝรั่งสอนผมมา was สืนะ was สืนะครับแต่เวลาเราเรียนภาษาไทยเราจะบอกว่าแบดวอสโ s สอะไรก็ไม่รู้เนาะช่างมันนะครับก็ถ้าจะจำแบบไทยก็จำไปแต,แต่แต่ฝึกออกเสียงให้ถูกมันจะเป็น was อันนี้ was ตนะฮะล t ตเติ s s เล a เร นะครับรีรีอ่ะถ้าออกเสียงแบบสำเนียงไทยก็ลีสนะลีสตนะรีสนะเลสนะครับมัสโมโมสเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปของมันนะเพราะฉะนั้นเรากลับมาดูข้อข้อสอบนะเรากลับมาดูข้อสอบนะครับรู้และพอเจอแดนปับ๊บนะเป็นขั้นกว่าขั้นกว่ามันเติมเนี่ยเดเดอะไม่ได้นะครับ อีซีอันนี้ถ้าเป็น a ออย่างเงี้ยนะ a อสอีซี่อย่างเงี้ยพอไหวนะยแง่งายเท่าๆกันแต่ถ้าพอมันเป็นแดนนะ่ะมันก็ตอบไอ้นี้ไม่ได้นะมันก็เหลือ easier กับ more More หลักของมันเนี่ยก็คืออะไรครับจะต้องเป็น3พยางนะครับคำดั้งเดิมของมันคือ easy Easy แค่2พยางยังไม่ถึง3พยางนะไม่ต้องเติม more นะครับตอบ easier than นนะไม่ยากเกินไปนะครับ